สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ KanaKiss วันนี้คะน้าก็มี ขนมแปลกๆจากเซเว่นคือความจริงเนี่ยคะน้าเนี่ยได้ทำ part แรกไปแล้วค่ะ ถ้าใครเนี่ยติดตามเนี่ยก็อาจจะเคยได้ดูนะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยคะน้าได้ไปเดินเซเว่นมาอีกค่ะ เจอขนมแปลกๆที่คะน้าเนี่ยยังไม่เคยนำมารีวิวนะคะ หลายชิ้นเลย บอกก่อนนะคะว่าวันนี้เนี่ยมีมากถึง สิบ ชิ้นเลย และในวันนี้คะน้าจะมารีวิวขนมแปลกๆในเซเว่น part สองมาดูกันที่อย่างแรกเลยซากะซากะ gummy gummy เยลลี่รวมรสโคลาองุ่นสับปะรดโซดา ราคาบายาราคา สี่สิบเก้า บาท เอาล่ะ มาแกะดูกัน ว่าด้านในเป็นยังไงนะคะ ว้าว กลิ่นหอมมากๆ นี่นะคะ ด้านในก็จะเป็นเยลลี่แบบนี้ค่ะ และเขาก็มีผงโซดามาให้โรยใส่ในเยลลี่ด้วยนะคะ น่ากินมาก อืม อร่อยค่ะ จะเคี้ยวหนึบหนับมากๆเลย เดี๋ยวเราลองใส่เจ้านี่ลงไปดีกว่าค่ะ ปริงเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาชิมตอนที่แบบใส่ผงแล้วนะคะ กลายเป็นแบบนี้แล้วค่ะ อืม มีความเปรี้ยวๆซ่าๆมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าผงเนี่ยทำให้เพิ่มรสชาติของเจ้าเยลลี่นี้นะคะสำหรับซากะซากะ gummy นะคะคะน้าก็ว่าอร่อยดีค่ะ แต่จากคะแนนเต็ม ห้า นะคะคะน้าให้ สาม ค่ะ ติดตรงที่แบบว่าราคาค่อนข้างสูงนะคะ อย่างที่สองฟูจิยาเปโกโปโก stick ช็อกโกแลตช็อกโกแลตนม คืนนี้น่ารักมาก ดูสิคะเป็นรูปช็อกโกแลตนะคะ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมากเลย ในส่วนของราคานะคะก็ สามสิบเก้า บาทค่ะ มาแกะกันเลย ด้านหลังก็จะเป็นช็อกโกแลตแบบนี้เลยนะคะแฮ่กินเด็กผู้หญิงก่อนดีกว่าชวิง ไฮสวัสดีทุกคน ฉันกำลังจะโดนกินแล้ว บ๊ายบาย ติดฟันเปล่าอ่ะ เออหือคะน้าว่าอันนี้อร่อยค่ะ เป็นแบบช็อกโกแลตที่มันแบบดูแบบเข้มข้นดีนะคะ อืม ก็สมราคาดีค่ะ คะแนนเต็ม ห้า คะน้าให้ สี่ ต่อมาอย่างที่สาม Rose Lollipop ลูกอมรูปดอกกุหลาบกลิ่นสตรอเบอรี่ ราคา หก บาท แกะเลยจ้า อุ้ย สวยสวยเฮ้ย สวยงามอ่ะอันเนี้ยอุ้ย ราคาถูกด้วยนะ หก บาทเองอะชิม มันไม่เปรี้ยวเลยค่ะ มันเป็นรสออกหวานๆนะคะ ซึ่งคะน้าแบบไม่ค่อยชอบค่ะ เพราะว่ามันหวานไปค่ะ เอาเป็นว่ารส lollipop นี่นะคะคะน้าให้ สาม คะแนนเต็ม ห้า ค่ะ มันคือออกหวานๆค่ะ แต่ถ้าคนที่ชอบเนี่ยก็อาจจะชอบก็ได้นะ อย่างที่สี่ Candy Ball ขนมหวานรสนมช็อกโกแลตตราโรเซลล่า ราคา เก้า บาท แกะกัน ชุบ โอ้โห สีสวยมากๆเลยนะคะ เปิดชึ้ง โหอะไรเนี่ย มี tattoo ลูกอมแล้วก็นกหวีดค่ะ ชิมลูกอมกัน ลูกอมไม่โอเคเลยอะมันหวานเหมือนร่วนๆเหมือนน้ำตาลเลยค่ะ และเจ้า candy ball นี้ก็ได้ไปสามคะแนน ต่อมา ห้า โมรินากะ choco ball peanut ช็อกโกแลตสอดไส้ถั่วลิสง ราคา ยี่สิบแปด บาท แกะพลาสติกออก กล่องน่ารักฟุ้งฟิ้งมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะเขาบอกให้กดตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นเจ้า choco ball เล็กๆนี่นะคะ เทออกมา นี่โอ้โหน่ารักสุดๆ ชิม อืม รสชาติคล้าย เอ็ม แอนด์ เอ็ม เลยค่ะ ที่เป็นสอดไส้ถั่วลิสงอะอร่อยดีค่ะ ก็ไม่แพงจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเป็นของนำเข้าค่ะ คะแนนเต็ม ห้า คะน้าให้ไปเลย ห้า คะแนน อย่างที่ หก ขนม fruit gummy กลิ่นโคลาตราฟุตเพนวุ้นโซเดียม ซี เอ็ม ซี สำเร็จรูปกลิ่นโคลาราคา ยี่สิบ บาท เปิด ว้าวอย่างแรกที่ได้มานะคะ ก็เป็นขนม fruit gummy ค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ค่ะ อืม อร่อยดีอ่ะ มันจะหวานหวานเปรี้ยวๆค่ะ รสชาติแบบคุ้นเคยมากๆเลยนะคะ เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยคงจะเคยกินอะไรประเภทนี้เลยค่ะ อย่างที่สองนะคะ เขาก็จะแถมสติกเกอร์มาให้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังแถม tattoo ติดนิ้วด้วยนะคะ เขาบอกไว้ว่ามีให้สะสมมากถึง ห้าสิบ ลายเลยค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะเขายังมีช่อนี่เลยค่ะ ก็แงะกล่องออกมานะคะ เขาก็จะมีเป็นรูปภาพนะคะ ให้เราเนี่ยระบายสีลงไปค่ะ น้องๆน่าจะชอบนะ ดูสิคะ เอาละค่ะสำหรับเจ้านี่นะคะ เต็ม ห้า คะแนนนะคะ คะน้าก็ให้ สี่ คะแนน อย่างที่เจ็ด Heart and Diamond Gummy ขนมวุ้นเจลาตินสำเร็จรูป รูปหัวใจและรูปเพชร ตราเพมอ ราคา สิบสอง บาท แกะเลย ตื่นเต้นมากเลยค่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นรูปหัวใจกับรูปเพชรนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ ให้ดูด้านในค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมด สี่ อันค่ะ นี่เลยค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มันคล้ายๆกับแหวนค่ะ จ้าดา นี่เลยค่ะ สวยงามมากๆ เออ เขาเข้าใจทำนะคะ น่ารักสุดๆเลยอะ ว้าว นี่เลยค่ะ คะน้าก็สวมแหวนทั้งหมด สี่ นิ้วแล้วนะคะ หิวๆนี่ก็กัดกินได้เลยค่ะ อืม อือหือ เหนียวหนึบสุดๆ โอเคอยู่นะ อร่อยค่ะ หอม หวานหวานหอมหอมอร่อยจังเลย สำหรับ Heart and Diamond Gummy นะคะ คะน้าก็ให้ไปเลย ห้า คะแนน เย้ น่ารักสุดๆค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วย มาที่อย่างที่แปด Laser Pop อมยิ้มกลิ่นสตรอเบอรี่ตราคิดมาเนีย ราคา ห้าสิบสอง บาท ถือว่าค่อนข้างแพงเลยนะคะเนี่ย คือความพิเศษของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือว่ามันเป็นอมยิ้มค่ะ แต่มันไม่ได้เป็นแค่อมยิ้ม เพราะว่ามันเป็นไฟฉายได้ด้วยค่ะ นี่นะดูดีๆนะหนึ่งสองสามกดชุบนี่สามารถเป็นไฟฉายได้ด้วยค่ะทุกคน มันแพงเพราะสิ่งนี้แน่นอน แต่จะว่าไปมันก็น่ารักดีนะคะ กุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊ นี่นะคะกดปุ่มนี้นะคะก็จะมีไฟฉายออกมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งอมยิ้มกันบ้างดีกว่าค่ะอมยิ้มนะคะก็จะอยู่ตรงก้นเขานี่ค่ะหมุนออกมาชิงได้แล้ว <sighs> ไม่มีกลิ่น <laughs> นี่เลยค่ะโอ้โหดูสวยมากๆเลยชิม อืมหวานเจี๊ยบเลยอะ นี่นะคะพอเราเนี่ยกินอมยิ้มเสร็จแล้วนะคะเราก็เสียบกลับเข้าไปที่เดิมปุ๊บสำหรับคะแนนที่คะน้าเนี่ยจะให้เจ้าเลเซอร์ป๊อปนะคะก็คือสองคะแนนค่ะคือคะน้าว่ามันแพงไปนะคะถึงแม้มันจะมีไฟก็เถอะอืมห้าสิบสองบาทแพงค่ะมาที่อย่างที่เก้าค่ะขอบอกเลยนะคะว่าอันนี้เนี่ยตลกมากๆปิ๊งนี่เลยค่ะ <laughs> มันเป็นของเล่นที่แบบอืมอะไรเนี่ย เจ้านี่นะคะมีชื่อว่าแต๊กแต๊กวิวค่ะเขาบอกว่ามันคือลูกอมช็อกโกแลตสีต่างๆอย่างนี้นี่เองเขาถึงเรียกว่าแต๊กแต๊กและนี่ก็คือโฉมหน้าของลูกอมในแต๊กแต๊กนะคะมีอยู่เท่านี้ <laughs> กระจุงกระจิ๋งมากเลยอะส่วนราคาของเจ้าแต๊กแต๊กนี่นะคะก็มีราคาห้าสิบเก้าบาทค่ะเราก็จะมาแกะลูกอมในแต๊กแต๊กนี่ออกนะคะโอ้โห นี่หรือคือขนมราคาห้าสิบเก้าบาทลองชิมเม็ดหนึ่งละกัน อืมน้ำตาลชัดๆลูกอมไม่โอเคเลยค่ะและสำหรับเจ้าแต๊กแต๊กวิวนี้ก็ได้คะแนนไป ทอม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 หนึ่งคะแนนหูยก็คือว่าแบบคิดว่าแพงนะคะแล้วก็ก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไรด้วยค่ะไอ้เจ้าแต๊กแต๊กเนี่ยเอาหนึ่งคะแนนไปก่อนละกันเนาะมาถึงอย่างที่สิบแล้วค่ะ gummy choco สตรอเบอรี่ช็อกโกแลตนมสอดไส้วุ้นเจลาตินรสสตรอเบอรี่ตราเมจิราคาสามสิบเก้าบาทแก กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะนี่ค่ะด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อืม อร่อยอันนี้อร่อยมากอะ่ะคืออันนี้อร่อยมากค่ะมันจะเป็นช็อกโกแลตนะคะแล้วก็สอดไส้ด้วยเยลลี่ค่ะมันจะหอมหวานของช็อกโกแลตนะคะแล้วก็หนึบๆของไส้เยลลี่นะคะแบบโอ๊ยฟินน่ะชอบมากๆค่ะสำหรับ gummy choco นะคะคะน้าก็ให้ไปเลยห้าคะแนนเย้ อร่อยมากค่ะไปลองซื้อมาดูนะอย่างที่สิบเอ็ดปฏิพาสเทลขนมปังกรอบเคลือบช็อกโกแลตรูปไอศกรีมตราคาบายาราคาหกสิบห้าบาทคะน้าก็ยังไม่รู้นะคะว่าด้านในเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่รู้สึกว่ามันต้องน่ารักแน่ๆเลย แก อุ๊บโอ้โห มีกล่องแบบนี้นะคะแล้วก็มีสองอันนี้ด้วยเดี๋ยวคะน้าดูก่อนนะคะว่าเป็นแบบไหน อ๋อคะน้ารู้แล้วนะคะ เขาให้ทำกล่องค่ะ คล้ายๆกับแบบว่าเป็นร้านไอศครีมนะคะ ตามตัวอย่างนี้เลยค่ะ มันก็จะได้แบบนี้ค่ะ เรามาแกะอันนี้กัน โอ้ มันละลายอ่ะอ่ามันละลายอ่ะ ดูสิคะทุกคน ดูดิมันละลายไม่มีชิ้นดีเลยค่ะ โอ้ไม่นะ ซื้อมาก็แพงอ่ะ ความจริงนะคะช็อกโกแลตที่ได้มาเนี่ยมันจะต้องไปคล้ายๆรูปแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันละลายหมดค่ะ ก็เลยติดกันเป็นแผงเลยค่ะ เป็นเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันคงจะร้อนไปจริงๆนะคะอือโมโหกินมันทั้งแผงนี่แหละ อืมอร่อยอ่ะ มันเหมือนมีขนมปังกรอบๆด้วยอ่ะ และคะแนนสำหรับเจ้าเปอร์ตี้พาสเทลนี้นะคะ คะน้าก็ให้ไป สี่ คะแนน หักไป หนึ่ง คะแนนนะคะ ที่มันละลายค่ะ <laughs> คือถ้ามันไม่ละลายเนี่ยเราคงจะได้เล่นอะไรที่มันสนุกสนุกมากขึ้นค่ะ ปิ้ง อันที่ สิบสอง ค่ะ เป็นอันรองสุดท้ายนะคะ เม็ดอมโกโก้สปินเตอร์ มาในรูปแบบของรถตุ๊กๆนะคะ น่ารักมากๆเลย มีป้ายทะเบียนด้วยนะ สองแปดสาม เอ้า ใครจะแทงหวยเอาไปแทงเลยจ้า <laughs> อันนี้ก็ราคา สิบหก บาทนะคะ คือในรถคันนี้นะคะ ก็มีลูกอมอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน นี่ น่าจะอยู่ตรงเนี้ย ตรงเบาะเนี่ยค่ะ เปิดชึบ นี่ โอ้โห เห็นแวบๆอยู่ในนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นเม็ดอมค่ะ อืม เม็ดอมอันนี้ใช้ได้ค่ะ ด้านในก็จะเป็นช็อกโกแลตนิ่มๆค่ะ เอาล่ะมาให้คะแนนเจ้ารถตุ๊กๆคันนี้กันดีกว่าค่ะ คะน้าก็ให้คะแนนไป สี่ คะแนน คะน้าว่าน่ารักดีนะคะ ราคาก็ไม่แพงจนเกินไปค่ะ สิบหก บาทนะคะ ก็ถือว่าได้ของเล่นมาแล้วก็ได้ลูกอมอร่อยๆมากินค่ะ มาที่อย่างสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คืออย่างที่ สิบสาม ค่ะ ช็อกโกบี้แคนดี้ ลูกอมช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาล บ้าน Hello Kitty ในกล่องนี้นะคะ ก็จะแถมบ้าน Hello Kitty มาให้ด้วยค่ะ มีให้สะสมด้วยกันสองแบบ ของแท้ด้วยนะ ราคา ยี่สิบ บาท นี่ค่ะภายในกล่องนะคะก็จะมี สาม สิ่งนี้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นบ้านกระดาษของ Hello Kitty ค่ะ ให้เราเนี่ยนำมาต่อกันนะคะ ให้เป็นบ้านค่ะ อย่างที่สองนะคะก็จะเป็นสติกเกอร์ค่ะสำหรับประดับตกแต่งนะคะ อย่างสุดท้ายก็คือขนมนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นขนมอะไรเนาะ อ๋อ ลักษณะเหมือน เอ็ม แอนด์ เอ็ม ค่ะ นี่เลยเป็นสีฟ้ากับสีส้มนะคะ ชิม ใช้ได้อยู่ค่ะ แต่หวานไปหน่อยค่ะ เดี๋ยวคะน้าขอเวลาต่อเจ้าบ้าน Hello Kitty นี่ก่อนนะคะชะดา นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้าน Hello Kitty นะคะ เออ ก็น่ารักดีนะคะ มีให้สะสมถึงสองแบบเลย ถ้าใครอยากได้นะคะ ก็ไปลองซื้อมาเล่นดูค่ะ ครบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวขนมแปลกๆในเซเว่น part สอง อยากรู้จังว่าน้องๆเนี่ยชอบขนมแปลกๆชิ้นไหนบ้างคะที่พี่คะน้าเนี่ยนำมารีวิวในวันนี้ สามารถมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเพื่อพูดคุยกันได้นะคะ ใต้คลิปนี้เลยค่ะ คะน้าอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะคะ แต่คะน้าเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะสำหรับวันนี้คะน้าคงจะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้คะน้าด้วยค่ะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากคะน้าค่ะ วันนี้คงต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ